ขนมผักกาดค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ อยากทานต้องทำเองนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้หาทานยากเนาะ แล้วก็จะมีในห้างนะคะ บางร้านนะคะ ก็จะเป็นแป้งแข็งๆนะคะ ของเราทำนะคะ จะเป็นใช้เท้าเยอะนะคะ แล้วก็ใส่แป้งน้อยนะคะ ก็จะเห็นได้ว่า ตัวตัวแป้งจะนุ่มนะคะ จะนุ่มเพราะว่าเราใส่ใช้เท้าเยอะเนาะ มาทานด้วยกันค่ะ ขนมผักกาดหอมๆ หาทานยากนะคะ